เรียกว่ายกมือเข้าร่วมโครงการถึงเจ็ดร้านด้วยกันในอำเภอเมืองนะคะอ่าปรบมือนะคะ เลขที่ออกได้แก่เจ็ดนะคะ วันนี้วันเข้ามารับเอาไปด้วยความพอดี ตัวนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกเราเห็นความสำคัญ แล้วก็ปฏิบัติกัน อ่านเลยคร่าวๆว่าเขาพูดอะไร วันนี้ก็จะขออนุญาต
ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหารทุกท่านท่าน คณะกรรมการบริหารท่าน การกระทรวงสาธารณสุขท่านชลน่านศรีแก้วแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ซึ่ง มุกดาหารเราเป็นชื่อแรก ก็แสดงว่าเราเก่งกว่าคนอื่นนะครับ ก็
สามสองหนึ่ง เอ
จากสองโครงการนี้นะครับก็ยังมีอีกโครงการหนึ่งนะครับสำหรับ ดี ไอ ดี นั่นเองนะครับสำหรับหมอพร้อมนะครับสำหรับท่าน
กรรมนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มกิจกรรมคัดกรองผู้ป่วยที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ
คือตัวคนที่ตัดเองเขาก็ได้คุณค่าในตัวเขาเขาภูมิใจที่ทำสองวัดก็ได้ใช้ประโยชน์ของผ้าได้เพิ่มขึ้นสะพานบุญ
แล้วนะคะก็สามารถเอามาบริจาคได้นะคะเข้าโครงการนี้
การจองคิวเหมือนการจองเข้าไปทำผมเลยคุณ
ใช่นะครับ
ทันทีที่คุณมีการจองคิวผ่านระบบหมอพร้อมปุ๊บ
เรียนท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ชาวจังหวัดมุกดาหารโดยโรงพยาบาลมุกดาหารก็ได้จัดกิจกรรมดีๆ เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ในเรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวโดยทางโรงพยาบาลมุกดาหาร นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลและก็ทีมคณะกรรมการบริหารและก็ทีมแพทย์พยาบาลและก็เภสัชกร จากสาขาวิชาชีพทุกท่านในโรงพยาบาล ได้ร่วมใจกันดำเนินการเรื่องของร้านยาก็คือ ผู้ป่วยตรวจตรวจที่โรงพยาบาลเสร็จก็สามารถรับยา ที่ร้านยาใกล้บ้านได้ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในเรื่องของการลดความแออัด และลด การรอคอยในโรงพยาบาลแล้วก็ เพิ่มการบริการได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นก็คือคนไข้ตรวจเสร็จที่ โอ พี ดี ก็สามารถกลับไปรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน ไม่ต้องรอรับยา ที่โรงพยาบาลนะฮะก็ถือว่าจะเป็นการลดระยะเวลาการรอคอยในการรักษาที่โรงพยาบาลได้ได้ดียิ่งขึ้นก็คิดว่าวันนี้ก็เป็นคิกออฟของจังหวัดมุกดาหารนะครับก็ พี่น้องประชาชนที่สนใจ ก็ สามารถเข้าร่วมบริการได้ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร แล้วก็เราก็คิดว่าจะมีการขยายเครือข่ายออกไปให้ครบ ทั้งเจ็ดอำเภอในในจังหวัดมุกดาหารครับ ขอบคุณครับ
สำหรับตู้ปันสุขของโรงพยาบาลมุกดาหาร จะมีหลากหลายโปรเจกต์นะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของโครงการเสื้อตัวสุดท้ายที่จะมีหากท่านอยากจะปันปันสุขให้กับคนอื่น ท่านสามารถบริจาคช่วยในการซื้อเสื้อผ้าใหม่หลาย ๆ ไซส์ เอามาเตรียมใส่ตู้เอาไว้เมื่อผู้ป่วยเสียชีวิต สามารถหยิบไปใช้ได้เลย เพราะว่าบางทีญาติญาติก็ไม่ไม่มีตังค์แล้วก็ไม่ไม่สะดวกอยู่ห่างไกลนะคะสำหรับตู้เติมรักปันสุขเราก็ยังมีนะคะสำหรับเสื้อผ้าเก่าที่ท่านอยากจะบริจาครองเท้ารองเท้าเก่าที่ยังใช้ได้ ตุ๊กตาที่ลูกหลานท่านไม่ใช้แล้วนะคะ หรือแม้แต่เป็นอาหารแห้งอาหารสด ที่จะมาแบ่งปันให้กับ เจ้าหน้าที่หรือว่าที่ที่ไม่ไม่สะดวกแล้วก็บุคลากรอื่นๆ กับประชาชนที่ขาดแคลน ทุกๆคนก็มานะคะ สามารถมาแบ่งปันความรักด้วยการเติมเข้าตู้ และคนที่มาหยิบจากตู้ ก็ขอให้ท่านหยิบแต่พอดีนะคะ